นายภราดร ปริศนานันทกุลยืนยันว่ารัฐบาลทำงาน สี่สิบเจ็ด วันแล้วยังไม่มีการทุจริต นายภราดรซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงในเรื่องการตั้งฟ้าอาวุธของฝ่ายค้านในการยื่นอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ว่า รัฐบาลมั่นใจในความโปร่งใสและพร้อมที่จะชี้แจงในทุกประเด็นถึงแม้ว่าจะมีการกล่าวหาว่ามีนักการเมืองสีเทาร่วมรัฐบาลแต่นายภราดรกล่าวว่านี่เป็นสิทธิของฝ่ายค้านที่จะยื่นอภิปรายและเป็นสิทธิของรัฐบาลที่จะชี้แจงการตัดสินจะอยู่ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อย คนและประชาชนซึ่งเป็นกระบวนการปกติของการปกครองประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือการชี้แจงของรัฐบาลมีผลต่อการลงมติ ในกรณีที่มีการยื่นอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบสอง หรือไม่ นายโสภณ สารัมรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าควรยื่นอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบสอง แต่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพร้อมที่จะให้ฝ่ายนิติบัญญัติเดินหน้าตรวจสอบและชี้แจงในทุกประเด็น นี่เป็นจุดที่อาจเป็นกระแสความคิดเห็นต่างๆว่าการชี้แจงของรัฐบาล จะมีผลต่อการลงมติหรือไม่และการที่นายโสภณ สารัมมีความเห็นต่างจากนายกรัฐมนตรีมีผลต่อความสามัคคีภายในรัฐบาลหรือไม่ อย่างไรก็ตามการชี้แจงของรัฐบาลเป็นกระบวนการที่สำคัญในการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปกครองที่เปิดเผยและโปร่งใส และนี่คือสิ่งที่มากคนพลาดการชี้แจงของรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าจะมีผลต่อการลงมติกระบวนการตรวจสอบ และการชี้แจงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปกครองที่เปิดเผย และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องการลงมติจะขึ้นอยู่กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกระบวนการนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปตามระเบียบวินัยและกฎหมาย คุณคิดว่าการชี้แจงของรัฐบาลจะมีผลต่อการลงมติหรือไม่คุณเห็นด้วยกับการที่นายโสภณ สารัมมีความเห็นต่างจากนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้